ครับผมนะวันนี้มาทำหน้า index นะ จะพาทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยหน้า index นะแบ่งเป็นตอนๆไปนะ วันนี้จะทำหน้า navbar นะ navbar แล้วก็วาง layout พื้นฐานก่อนนะเอา ไม่ให้เกิน 10 นาทีนะแล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะมีอยู่ 2 อัน เปิด Notepad นะ save นะไฟล์แรกให้เป็น ตั้งชื่อว่า step 1.html นะ ชนิดเป็น on file แล้วก็ save นะ อันที่ 2 ให้เป็น css นะ เข้าไปที่โฟลเดอร์นะ on file แล้วก็ตั้งชื่อว่า step นะ step 11 css นะ on file UTF-8 เสร็จเรียบร้อยนะ ขั้นตอนแรกนะเรามาวางอันนี้ก่อนนะ วาง layout วาง html พื้นฐานก่อน นะ head ก็จะมีอยู่ 3 คำสั่งหลักๆนะ นี่ก็เป็น เอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเวลาทำจริงเราค่อยเปลี่ยนนะ ลิงก์ไปหา CSS Style Sheet ตำแหน่ง ชื่อไฟล์ เรียบร้อยแล้วในส่วนของ head <coughs> ต่อไปก็ในส่วนของ body นะ body นี่ก็จะทำอยู่ 3 ส่วนนะออกแบบ 3 ส่วนหลักๆก่อน ก็จะมี nav นะ nav ก็คือส่วนเมนูด้านบน ส่วนที่ 2 ก็จะเป็น div นะ class นะ container นะ ส่วนที่ 3 ก็จะเป็น footer นะ ใน footer ก็จะบอกเป็นคนทำนะ บอกว่า ใครทำเว็บนี้ <coughs> ได้ละนะ ในส่วนของ nav มันจะแบ่งอยู่ 3 ส่วนนะ มี nav มี container มี footer ในส่วน nav นะ เราต้องการให้มันอยู่ตรงกลางแล้วก็ใส่นะใส่ div นะสร้างกล่องขึ้นมา ชื่อว่า container เพราะว่าเราต้องการให้มันอยู่ตรงกลาง ในคอนเทนเนอร์ก็จะมี แท็ก A ตอนนี้ก็ช้าไปก่อนนะ เราตั้งชื่อคลาสมาเลยว่า โลโก้นะ ชื่อว่าแหล่งท่องเที่ยว กาฬสินธุ์ @a นะ อันนี้ก็เป็น <coughs> คล้ายๆโลโก้นะ ใน navbar ก็จะมี รายการเมนูนะ UL เราทำสักลิงก์หนึ่งก็ได้นะ li ใน li ก็จะมีแท็ก a a ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะ ใส่ attribute a ลงไปนะ a ก็จะมี href ตอนนี้เรายังไม่เชื่อมเราก็ช้าไปก่อน ประมาณนี้นะ ในส่วนของ คอนเทนเนอร์นะ ทำเป็นค่าประค่าก่อนแล้วกันคอนเทนเนอร์ก็จะมี <coughs> เราก็ต้องสร้าง คลาสขึ้นมานะ กล่องแถวหลัก เป็นแถวนะ นี่ก็จะแบ่งคอลัมน์นะ ด้านซ้ายเป็นเมนูแล้วก็เป็น นะขนาดเท่ากับ3นะ ข้อ3อันนี้จะทำเมนูด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็น ปิดแท็กนะแท็ก div ข้อ3อันนี้ก็จะเป็นไว้ใส่เนื้อหา ข้อ9นะ บวกกันให้มันได้12นะ แถวหนึ่งบวกกันให้มันได้12นะ ใน div พวกนี้นะข้อ3ก็ใส่รูปภาพเข้าไปก่อนนะ img col 9ก็อาจจะใส่วิดีโอก็ได้นะ วิดีโอ src ตำแหน่งที่เก็บก็ video นะชื่อไฟล์ v1.mp4 <coughs> ให้มันแสดงปุ่มเล่นนะ Control S นะแล้วก็ปิดแท็กวิดีโอนะ <coughs> นะหลักๆก็คือมีอันนี้เราก็จะทำในส่วนของ navbar ก่อนนะแล้วก็วางโครงสร้างพื้นฐาน อันนี้ก็คือคอนเทนเนอร์นะถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะจากรูปภาพ อันนี้ก็คือ navbar นะส่วนนี้ก็คือคอนเทนเนอร์นะคอนเทนเนอร์มาจบถึงตรงนี้ อันนี้ก็คือส่วนของคอนเทนเนอร์อันนี้ก็ส่วนของ footer นะแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆ โอเคได้แล้ว การเซฟนะแล้วลอง run ดูนะ run ก่อน Ctrl O นะเป็นการเปิดไฟล์ตั้งชื่อว่า step นะ step 1แล้วก็ได้มาแล้วนะเราจะรู้เลยว่าตอนนี้ภาพยังไม่แสดงเลยแล้วก็เซฟ img k1.jpg ถ้าภาพเราไม่มาสักอันเลยสังเกตง่ายๆว่าเราเขียนตรงนี้นะมันขึ้น error นะเราเขียนผิด เราก็มาเช็คดูนะ title meta link โอเค เมื่อกี้เราลืมใส่แท็กปิดนะมาแล้วนะเราก็ได้รูปภาพวิดีโอต่อไปเรามาตกแต่ง CSS นะเราก็มาร์กไว้เลยนะแบ่งเป็นส่วนๆอันนี้ก็เป็น reset นะ CSS ส่วนที่2ก็น่าจะเป็น layout ส่วนที่3ก็จะเป็น bg background นะเกี่ยวกับตัวอักษรเกี่ยวกับเส้นนะประมาณนี้มา reset ก่อนเลยอันดับแรก star นะ margin 0 px แล้วก็ box นะ box sizing border border box save ลอง reload ดูนะ เราได้ละนะ save reload อยู่ชิดจอ star นะ margin padding 0 ชิดหรือยัง อ่ะชิดขอบละนะ margin 0 px ให้เรา test ดูซิมันไม่ชิดนะ เราลอง test ดูซิว่า เราเชื่อมต่อ CSS ถูกไหมเป็นเอา color ก็ได้ color red ดูซิมาไหมอย่างนี้รู้เลยว่าเราเชื่อมต่อ CSS ไม่ถูกนะ <coughs> CSS เนาะเราชื่อว่า step 1นะ แต่เราตั้งเป็นสไตล์เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มานะ มันต้องเป็น step 1โอเค เราได้แล้วนะ ตัวหนังสือเป็นสีแดงละ <coughs> โอเค ถือว่าเชื่อมต่อ CSS ผ่านนะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของ tag A นะ reset A หน่อยสิ ให้มันเป็นสี color นะ เป็น inherit <coughs> นะ ถ้ากล่องมันเป็นกำหนดกล่องเป็นสีขาว ตัวหนังสือลิงก์ก็จะเป็นสีขาวโดยอัตโนมัตินะ text decoration ไม่ให้มีเส้นนะเส้นหายแล้วตัวหนังสือเป็นสีดำต่อไปเรามาทำในส่วนของ UL นะ UL ก็คือส่วนนี้นะ UL นะUL เนี่ยเรานะปุ่มเราไม่ให้มันมีนะ ปุ่มไม่เอา เราก็ read นะ read รายการ read style ให้เป็นแบบนั้นนะ แล้วก็ให้มัน padding นะ 0 px ให้มันชิดนะ save หรือยังหายแล้วนะ ต่อไปเราก็มา reset ในส่วนของรูปภาพกับวิดีโอนะ ให้มัน 100% ก็ img นี่ img แล้วก็วิดีโอนะ มันมีคุณสมบัติเป็นความกว้างนะ 100% save นะ reload ดูเต็มจอละ ต่อไปนะ ต่อไปเราก็มาทำในส่วนของ layout นะเรากำหนดว่า container ให้มันมีความกว้างเท่าไหร่ กว้าง 1170 px นะ แล้วก็อยู่ตรงกลาง margin auto save แล้วก็ลอง run ดู อยู่ตรงกลางละ เรียบร้อย ต่อไปนะ เราก็มาทำแบ่งนะ แบ่ง col นะ มาแบ่งนะ col อะไรนะ col 3เรามี col 3กับ col 9ใช่ไหม col 3เท่าไหร่ dth with dth นะ คือ col 3อยู่ที่ 24.99% นะ แล้วก็ save นะ copy enter นะ เปลี่ยนเป็น col 9ก็อยู่ที่ 74 save ลอง reload ดูนะ เราก็จะได้ละ อันนี้ก็จะเป็น col 3นะ col 9ใช่ไหมต่อไปเราก็ทำให้มันนะเรียงก็คือ float left นะก็จะเป็น col 3 dot col 9ให้มันอะไร ให้มัน float left เรียงซ้าย ได้แล้วนะให้มีระยะห่างนะด้านในด้วยก็เป็น padding นะซ้ายขวา padding ซ้ายขวาบนล่าง 15 อันนี้บนล่างนะ บนล่างซ้ายขวา 15 save นะลองโหลดดู save แล้วก็ reload มีระยะห่างเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะ <coughs> สังเกตว่าตรงนี้มันขึ้นมานะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เคลียร์นะ มันจะเรียงต่อต่อกันไปเรื่อยๆนะเพราะเราก็มาเคลียร์นะ เราก็ไปเลยนะ row นะกำหนดแถวด้วยนะ class row ให้มี margin นะเป็น 0 px -15 มันก็ขยับมานิดหนึ่งนะ row ต่อไปแล้วก็มาทำการเคลียร์ก็จะเป็นนะ container before container after row before ทั้งก่อนและหลัง row after ให้อะไร เราต้องให้มันเคลียร์นะ <coughs> ให้มันเคลียร์ C E Clear both ก็คือให้มันเคลียร์ float left นะ float left ซ้าย left ขวาให้มันเป็นโหมด ให้มันกลับสู่โหมดปกติ ทั้งก่อนและใช้ ทั้งก่อนและหลังใช้นะ แล้วก็ content นะ ให้มันเว้นนะเว้นเป็นเตรียมไว้เลยว่าให้มันโล่งๆเข้าไว้นะ display table นะแสดงผลในรูปแบบตารางนะถ้า refresh ตรงนี้ก็จะกลับมาอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม เรามาได้มาละนะ ต่อไป <coughs> เรามาใส่สีนะทำสีแล้วก็ทำ navbar ก่อนนะ ส่วน layout ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ต่อไปก็จะเป็นส่วนสีใช่ไหม background นะ ตอนนี้เราใส่สักสองสีก่อนแล้วกัน bg color bg green เปิดแท็กขึ้นมานะ bg green ก็ b background color สีเขียวก็จะเป็น yellow yellow ผสมสีเขียว แล้วก็สีดำไป copy เอานะ ถ้ามันได้ก็ copy มา เปลี่ยนคลาสเป็น dark อย่างนี้ก็ได้นะ dark ทำก็จะเป็น #333 นะ เราจะเอาไว้ใน footer เพราะฉะนั้นเราก็ใส่คลาสลงไปนะ nav ก็จะเป็นสีเขียวนะ ก็ใส่ class bg green ส่วน footer ก็จะเป็น class bg นะ dark save reload ดู เราได้แล้วนะ เรียบร้อย เราได้เป็นเรียบร้อยนะเห็นไหม inherit ใช่ไหม inherit เราต้องใส่สีด้วยนะใส่สี color เป็นไว้นะใส่สีลงไปด้วย save เราได้แล้วนะแล้วคราวนี้เรามาทำในส่วนของคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาทำต่อนะ คลิปนี้ให้มันเขียนทั้ง html และ CSS ให้มันแสดงผลให้ได้แบบนี้ก่อนนะ เอาเป็นคลิปหน้า เดี๋ยวค่อยมาทำต่อนะ คลิปนี้ก็จะมีการ reset นะ reset แล้วก็แบ่ง layout นะ แล้วก็ใส่สีพื้นไปนิดหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะมาต่อกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ